แฟนพันธุ์แท้ GTR เนี่ยมีความรู้ GTR มากน้อยขนาดไหนนะฮะมันค่อนข้างโหดนิดนึงรถซิ่งก็จะรู้กันซื้อมาแพงเองหรือเปล่า GTR นี่มีอะไรหลักพันบ้างไหมวะแต่สำหรับผมไม่แพงละนี่ยังไม่ทันแต่งอะไรเลยก็จะเกือบล้านแล้วนะรถ GTR เนี่ยเราต้องใช้เงินกี่บาทต่อปี สวัสดีครับพบกับช่อง KOB Wongsawat อีกรอบนะฮะวันนี้ครับเราจะพาทุกคนมานะครับมาดูกันว่า แฟนพันธุ์แท้ GTR เนี่ย มีความรู้ GTR มากน้อยขนาดไหนนะฮะ <laughs> เราเล่นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับมาดูกันนะว่าปีหนึ่งรถ GTR เนี่ยคนที่อยากครอบครองเนี่ยเราต้องใช้เงินกี่บาทต่อปี
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me
แต่ทีนี้เราจะไม่พูดถึงราคารถนะเราจะพูดถึงค่าใช้จ่ายนะครับต่อปีนะที่ต้องจ่ายมีอะไรบ้างนะเรามาลองฟังดูนะครับว่า1ปีรถ GTR เนี่ยต้องใช้เงินกี่บาทนะครับผมในการที่คุณจะได้ครอบครองนะกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจากเขาเรียกภายนอกเริ่มจากตัวรถก่อนอ่ะวันหนึ่งที่คุณซื้อรถมาเอาเป็นว่ามือสองแล้วกันถ้ามือสองเนี่ยคุณซื้อมาอย่างน้อย คนที่เป็นรถซิ่งก็จะรู้กันว่าได้มาต้องถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็น้ำมันต่างๆเนาะน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาทรถยนต์ทั่วไปเท่าไหร่1,000-2,000นะอ่ะอันนี้ก็ค่อนข้างแพงนะน้ำมันเกียร์ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทถึง 30,000 <laughs> นี่อาจจะต้องเปลี่ยนทุก 5,000 โลหรือ 3,000 แล้วแต่คุณขับอีก <laughs> ก็คือ ปีนึงอ่ะอาจจะเปลี่ยนอยู่แค่2ครั้งเพราะปีนึงอาจจะขับไม่เกิน10,000 โลประมาณนี้อันนี้คือรถซิ่งก็จะรู้กันว่ารถซิ่งเนี่ยจะขับไม่บ่อยพวกน้ำมันอื่นๆนะครับก็อยู่ที่น้ำมันเฟืองท้าย ใช้3 ลิตรอยู่ที่ 6,000 บาทกรองน้ำมันเครื่องอีกนะครับผม1,100แล้วก็น้ำมันเบรก 1,500นะครับผม ก็ประมาณนี้ค่าพวกน้ำมันนะฮะ แล้วก็มีส่วนอื่นๆอีกนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายตายตัวเลยนะที่ต้องมีแน่นอนก็คือ ถ้าเป็นภายนอกนะก็เป็นเรื่องยางถ้าคุณมี GTR คุณต้องเปลี่ยนยางทุก2ปี ซึ่ง GTR เนี่ยแม็กขอบจะเป็นขอบ20อ่ะเป็นขอบใหญ่ๆนะฮะ ทีเนี้ย ขอบ20เนี่ยก็ราคาจะแพงกว่าขอบ18 17แน่นอนทุกคนก็รถซิ่งก็น่าจะรู้นะครับก็อยู่ที่ประมาณผมจำไม่แม่นนะแต่เดาๆว่าประมาณสัก 70,000 ขึ้นแน่นอนอ่ะก็ถึงแสนอะได้อยู่แล้วแต่ไซส์ยางแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่อะไรอีก <laughs> แค่นี้ก็ขนลุกแล้วนะอันนี้คือที่คุณต้องจ่ายนะครับแล้วคุณหารครึ่งไปตกปีละ 50,000 แล้วกันตอนนี้ได้กี่บาทแล้ว และอย่างต่อไปนะครับ body รถของเรานะครับเราได้รถมาเราก็อยากให้รถเขาเรียกว่าอะไรนะมันดีนะฟิล์มที่เขาติดมาอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับฟิล์มนี้ในที่นี้ก็คือฟิล์มกันรอย อันนี้ฟิล์มกันรอยตามตัวรถนะแล้วก็ฟิล์มรถนะครับคันนี้ครับผมติดอยู่ที่ประมาณอ่ะ ฟิล์มบวกฟิล์มกันรอยอยู่ที่เท่าไหร่พี่โบ๊ทให้ทาย ไม่ใช่ครับ <laughs> อยู่ที่ 200,000 บาทนะครับ 200,000 บาทนะครับ <laughs> ก็ฟิล์มกันรอยที่ 150,000นะครับผมแล้วก็ฟิล์มกระจกที่ 30,000 กว่าบาทนะครับผมก็อาจจะรวมๆแล้ว 200,000 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยากจะบอกว่าฟิล์มนี่ก็มีหลายเกรดนะครับผมก็เลือกตามได้ 7-8 หมื่น 50,000 ก็มีนะครับผมก็แล้วแต่ของเราเลือกที่ดีหน่อยเพราะว่ารถเราเป็นรถที่เขาเรียกว่านะรถค่อนข้างแพงเนาะการลอกสีอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงเรื่องตัวรถนะครับ แล้วก็การใช้งานความหนาของฟิล์มอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้โดนหินโดนอะไรเนาะไม่อยากทำสีอ่ะประมาณนั้น คุณจะต้องเสีย ภาษีต่อปี ปีละ 10,000 บาทนะฮะ <laughs> ปีละ 10,000 บาท แล้วก็ มันรวมพรบยังวะ ประมาณ 10,000 บาทแล้วกัน มีเรื่องอะไรอีกวะ อะไรนะ ประกัน ถูกเรื่องประกันนะครับ รถ GTR เนี่ยต่อปีแน่นอนว่าต้องประกันชั้นหนึ่งแน่นอนครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ100,000 <laughs> บวกลบนะฮะ คือได้รถอะไรกันแล้วบ้างนะพิมพ์มาได้เลยนะ <laughs> ผมนี่มึนแทนเลยนะ ก็ถ้าใครอยากเข้าครอง GTR นี่เสียก็ประมาณนี้นะต่อปีนะ ก็คิดกันมาเท่าไหร่นะฮะ <laughs> รถ GTR เนี่ยกินน้ำมันไหมนะฮะ จากที่ผมไปศึกษามาอีกแล้วนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 6.5 กิโลลิตรนะครับผม ถือว่ากินไหมก็กินนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับเครื่องที่มันแรงขนาดนี้ผมก็สมเหตุสมผล จากที่ขับมาถ้าวิ่งทางไกลก็ไม่ค่อยกินนะ แต่ถ้ากดก็อาจจะกินหน่อย ก็ได้แอบใช้อยู่สักแป๊บหนึ่ง <laughs> ก็เลยบอกได้นะฮะ แล้วถ้าคนไหนนะครับ อยากแต่งรถอีก อันนี้เอาแบบ basic ก่อนนะ เอา basic ก่อนเลยอ่ะอยากเป็นล้อนะครับ ล้อ TE N ไกหรืออะไรต่างๆนะที่เป็นแบบเหมาะกับ GTR แล้วกัน ก็จะอยู่ที่ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ผิดยังไงบอกด้วย เปลี่ยนล้อแล้วต้องเปลี่ยนยางนะฮะ <laughs> ก็ค่ายางบอกไปแล้วก็ประมาณ เกือบแสน <laughs> ถ้าอยากเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางด้วยก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ 200,000 กว่าบาทถึง 300,000 แล้วกัน โอ้โหนี่แค่นี้ก็ จะเป็นลมแล้วนะ แล้วก็ต่อไปนะครับเพื่อนๆอยากได้เสียงที่มันเร้าใจนะครับ เสียงส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเลือกเป็นโตเม่กัน ท่อโตเม่ของ GTR นั่นแหละ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมาตั้งแต่ Y นะครับผมจนถึงปลาย ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Cat เนี่ยก็ต้องเป็นเกตตี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ราคาประมาณสัก 200,000 บาท GTR นี่มีอะไรหลักพันบ้างไหมวะ <laughs> โอ้โหแต่งรถทีขนลุกเลยนะ แล้วจะบอกนะ ถ้าคุณฟังเสียงเนี่ยมันไม่ได้แค่เสียงนะ คือคุณเปลี่ยนท่อมาโค้ดขึ้นนะครับ จุดนี้แหละที่ทำให้คุณต้องเสียเพิ่มนะฮะคือไม่ใช่แค่ว่าฟังเสียงท่อ แล้วคุณก็ จะเปลี่ยนท่อได้เลยนะ ไม่ใช่นะ คุณต้องไปจูนนะครับผม ค่าจูนนะครับ ผมจะบอกว่า มันค่อนข้างโหดนิดนึง แต่อาจจะไปมันอาจจะมีโหดกว่านี้แหละ แต่สำหรับผมแม่งแพงละ พี่โบ๊ทว่าราคาอะไร 60,000 โอ้โห ค่าจูนคันนี้นะครับ จูน ECU Tech นะฮะอยู่ที่ 94,000 ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ 90,000 ขึ้นแน่นอน 80,000 กว่า 90,000 แน่นอน คือขนลุกครับถ้ารถทั่วไปนี่แค่หมื่นกว่าบาทเองนะหรือบางทีก็หลักพันสามสี่พันก็มีโอ้โห แต่ง GTR นี่จะปวดหัวจะปวดนะแต่ถ้าแฟลตก็อาจจะถูกกว่านี้ก็อาจจะอยู่ที่ 50,000 ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ก็แพงอ่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเลือกทำ ECU Tech กันอยู่แล้วนะครับก็เลยแนะนำเป็นราคานี้ไป <laughs> โอ้โหนี่แค่อยากฟังเสียงท่อเนี่ยโดนไปกี่บาทอะอยากฟังเสียงท่อโดนไปเท่าไหร่วะท่อ 200,000 จูน 90,000 หูย 300,000 แล้วนะ รวมค่าช่างอีก <laughs> โอ้ขนลุกขนลุกถ้าเพื่อนคนไหนบอกว่าเฮ้ยพี่ แต่งรถมาเนี่ยมันภายนอกมันต้องโหดหน่อยอยากได้ Top Secret นะครับแบบที่กำลังฮิตๆกันอยู่ตอนนี้นะ ชุดแต่ง Top Secret ตอนนี้นะครับล่าสุดที่ผมไปดูใน Facebook มานะอยู่ที่ประมาณ 900,000 บาท <laughs> โอ้โหแบบโอ้โห น้ำตาจะไหลนะฮะน้ำตาจะไหลนะฮะไอชุด 900,000 บาทเนี่ยก็จะมีล้อมาให้ด้วยนะครับเป็นล้อ Top Secret นะครับผมแล้วก็เป็นทั้งชุดแต่งเลยแต่ว่าไม่รวมทำสีนะถ้ารวมทำสีด้วยน่าจะอยู่ที่ล้านกว่าบาท <laughs> โอ้โหเรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่แล้วถ้าชุดแต่งสวยแล้วเนี่ยที่เห็นว่าพี่ๆคนดังใช้นะครับ อะไรก็เลยนะอยากได้พันม้า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่ผมฟังมาเขาฟังเขามาอีกทีนะก็ทำกันเป็นล้านนะครับทำเครื่องนะคือภายนอกก็ยังระดับหลายหลายแสนแล้วนะเครื่องนี้ต้องเป็นล้านแน่นอน คือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ฟังมาถึงตอนนี้นะช่วยคำนวณให้หน่อยว่ากี่บาทแล้วนะ <laughs> ว่าอยากมี GTR อยู่ไหมนะ <laughs> ส่วนผมก็ จะเป็นลม <laughs> เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปฟังเสียงท่อของอันนี้เนาะว่ามันเป็นเสียงเพราะแบบไหนนะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากได้ GTR มาแล้วอยากฟังเสียงท่อโตเม่นะครับมาเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ฟังกันนะฮะอยากจะบอกอีกเสริมนิดนึงนะฮะ คุณให้ทายว่าตรงนี้กี่บาทที่ว่าเป็นเคสตัวนี้นะฮะ แล้วก็เป็นอันนี้
3,000นะ
ไม่รู้นะว่าซื้อมาแพงเองหรือเปล่า อยู่ที่เท่าไหร่ดีอะให้เพื่อนๆเม้นต์กันมาดีกว่าเพื่อนๆทายมานะว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่เก็บเนี่ยไอ้เก็บกุญแจดีนาเนี่ยกี่บาทเพื่อนๆเม้นต์กันเข้ามาเดี๋ยวผมจะไปตอบให้ว่าอันนั้นถูกต้องไปดูกันใต้คอมเมนต์ไปเดี๋ยวไปฟังเสียง ภายในเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วบ้างนะครับ ก็ไม่มีอะไร ไม่ได้ insert อะไรเท่าไหร่เดี๋ยวไว้วันไหนถ้าอยากให้ลอง test ลองอะไรเดี๋ยวค่อยบอกผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเครื่องคร่าวๆอันนี้ก็กดปุ่มตรงนี้นะ ลั่นปะ ลั่นเลยปะ เพื่อนดังดังไหมฮะหูผมนี่แตกนะ ไม่รู้ว่าในคลิปจะดังขนาดไหนนะ เมื่อกี้ขนาดกดไปไม่เยอะเองนะ กดไปนิดเดียวแค่3,000รอบเองนะ เสียงดังมาก นะถ้าใครอยากได้ท่อโตเม่ก็เสียงประมาณนี้เลยนะ แต่เสียงค่อนข้างเร้าใจดีนะ อ่ะสำหรับเพื่อนนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ทำใจได้กับราคาที่ต้องจ่ายต่อปีนะครับ หรือว่ามีงบประมาณที่เพียงพอก็สามารถจัดได้เลยนะ เจ้า GTR ตัวนี้นะครับ แต่จริงๆ R34 ก็แพงเหมือนกันแหละแหม <laughs> ถ้าใครพอใจจัดนะครับผมถ้าใครพอใจจัดส่วนผมก็ขอทำใจก่อนนะ ที่ฟังมาพูดก็มึนๆหัวแล้ว <laughs> นี่ยังไม่ทันแต่งอะไรเลยก็จะเกือบล้านแล้วนะ <laughs> แค่ดูแลเองนะอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากให้ผมทำคลิปดีๆนะครับผมหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรใน GTR อีก หรือว่าอยากให้ทำคลิปรถแบบไหนนะครับ หรือว่าอยากให้ทำอะไรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดตามคอมเมนต์ให้ได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ